ณภายในบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง โดยที่บริเวณบ้านนั้น มีเนื้อที่กว้างใหญ่เลยทีเดียว และมีบ้านหลังใหญ่สวยงามปลูกอยู่หนึ่งหลัง เศรษฐีคนนี้มีชื่อว่าวากะ หรือที่ใครต่อใครเรียกกันว่าเศรษฐีวากะ เศรษฐีวากะนั้นมีเมียหลายคน แต่เมียที่มีลูกให้กับเขา มีอยู่เพียงแค่สองคนเท่านั้น คือวยาที่เป็นเมียแต่งและให้ลูกสาวแก่เขา ซึ่งเศรษฐีวากะนั้นรักมาก ลูกสาวคนนี้มีชื่อว่าเบญจมาศ ส่วนเมียอีกคนที่มีลูกสาวให้กับเขาเช่นกัน แต่เผอิญเป็นเมียบ่าวรับใช้ และลูกสาวที่เกิดมาซึ่งมีชื่อว่าเบญจลักษณ์นั้น จึงไม่ได้สุขสบายเท่ากับเบญจมาศ แต่เศรษฐีวากะก็ดูแลเอาใจใส่อยู่เหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้รักเท่ากับลูกสาวคนโต แต่เขาก็ไม่เคยทิ้งขว้างให้ลำบากยากแค้น ลูกสาวทั้งสองคนของเศรษฐีวากะ จะอยู่กันคนละบ้าน โดยเบญจมาศจะอยู่ที่บ้านหลังใหญ่กับแม่ของเธอ และเบญจลักษณ์กับแม่อยู่ที่บ้านหลังเล็กตรงท้ายสวน แม่ของเบญจลักษณ์มีชื่อว่าสัมพี และทั้งสองแม่ลูกก็ชอบในความเป็นอยู่ของตนมาก เพราะบ้านเล็กๆหลังนั้นก็สะดวกสบายดี และเนื่องจากสัมพีแม่ของเบญจลักษณ์ เกิดมาในชนชั้นบ่าวรับใช้ แม้จะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามไม่แพ้วยาเมียแต่งของเศรษฐีวากะ แต่เธอก็ไม่สามารถทัดเทียมวยาได้ เพราะชนชั้นที่กำเนิดเกิดมานั้นแตกต่างกัน เธอจึงยอมจำนนต่อโชคชะตา ยอมจำนนให้กับชะตากำเนิด และยอมอดทนเป็นบ่าวรับใช้ รองมือรองเท้าวยาเรื่อยมา จนกระทั่งตั้งท้องและมีลูกให้กับเศรษฐีวากะ เธอถึงได้สุขสบายมากขึ้น โดยไม่ต้องทนอยู่กับวยาต่อไป ถึงแม้สัมพีจะอยู่ในบริเวณบ้านเดียวกัน แต่เธอกับลูกสาวก็อยู่กันอย่างสุขสงบดี ส่วนเบญจมาศกับเบญจลักษณ์ที่เป็นพี่น้องกันนั้น จะไม่สนิทกันเลย เพราะต่างก็แยกกันเลี้ยงดู โดยเบญจมาศจะเป็นลูกสาวที่มีหน้ามีตา ถูกเลี้ยงดูอยู่บนกองเงินกองทอง มีชีวิตที่สุขสบายโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ซึ่งแตกต่างจากเบญจลักษณ์ที่ไม่ได้สุขสบายเท่า เพราะเธออยู่ในฐานะลูกของบ่าวคนรับใช้ ดังนั้นชีวิตของเธอ จึงต้องทำงานช่วยแม่เท่าที่เธอจะทำได้ แต่เศรษฐีวากะก็ยังเมตตาอยู่ และรักใคร่เธออยู่ไม่น้อยเช่นกัน เบญจลักษณ์นั้น นานๆครั้งถึงจะได้พบกับผู้เป็นพ่อ แต่เธอก็ไม่เคยน้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง และคิดว่าตัวเธอเองยังโชคดีกว่าเด็กคนอื่นๆอีกหลายคนนัก แม่จ๋า เดือนนี้หนูจะได้เจอกับท่านพ่อหรือไม่ คงไม่ได้เจอหรอกลูก ท่านเศรษฐีมีงานยุ่ง จ้า ลูกก็แค่ถามดู ลูกไม่เป็นไรดอก สัมพีโอบกอดลูกสาววัย10 ขวบไว้ด้วยความรัก และทุกครั้งที่เบญจลักษณ์ถามหาพ่อ เธอก็จะรู้สึกใจหายทุกครั้งไป เพราะแม้จะอยู่อาศัยในบริเวณบ้านเดียวกัน แต่น้อยครั้งนัก ที่เบญจลักษณ์จะได้พบกับผู้เป็นพ่อ ซึ่งเธอรู้ดีว่าเป็นเพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าเศรษฐีวากะ ไม่อยากมีปัญหากับวยา ในทุกครั้งที่เศรษฐีวากะมาหาเธอกับลูก เขาก็มักจะถูกวยาว่ากล่าวอยู่เสมอ และบางครั้งตัวเธอเองก็โดนหางเลขไปด้วยเช่นกัน เศรษฐีวากะเลยตัดปัญหา โดยการไม่มาหาเธอกับลูก แต่จะส่งคนมาดูแลและถามไถ่ความเป็นอยู่แทน ซึ่งแค่นี้เธอก็คิดว่าเพียงพอแล้ว แต่เธอเป็นห่วงความรู้สึกของลูกสาวมากกว่า เธอกลัวว่าเบญจลักษณ์จะคิดมาก และไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ตามที่เธอสังเกตดูเบญจลักษณ์แล้ว ก็เห็นว่าลูกสาวของเธอเป็นเด็กดีและเข้าใจอะไรได้ง่าย เมื่อเธออธิบายบอกกล่าวอะไร เบญจลักษณ์ก็จะรับฟังและไม่เคยน้อยใจเลย แม่รักลูกนะ ลูกเป็นเด็กดี สักวันหนึ่ง ลูกจะพบกับชีวิตที่สุขสบาย แม่จ๋าบอกว่าความสุข ไม่ได้อยู่ที่มีเงินทองมากมายหรือไม่ต้องทำอะไรเลย ลูกเองก็จะจำไว้ ใช่แล้วจ้ะ แค่เรายอมรับในสิ่งที่มี ยอมรับในสิ่งที่เป็น และขยันอดทน ชีวิตก็จะสุขสบายแล้วล่ะลูก สองแม่ลูกโอบกอดกันด้วยความสุข ตามประสาคนในชนชั้นบ่าวรับใช้ ซึ่งแตกต่างจากบนเรือนใหญ่ ที่วยากับเบญจมาศอาศัยอยู่ เพราะบนเรือนใหญ่นั้นวุ่นวาย และโกลาหลไปด้วยคนรับใช้ ที่ต้องทำตามใจเบญจมาศให้ได้ และวยาเองก็เข้าข้างลูกอีกด้วย เธอไม่เคยสอนลูกให้เข้าใจอะไรต่อมีอะไร ไม่เคยสอนให้เบญจมาศเกรงใจหรือเข้าใจคนอื่น เธอมีแต่จะให้ตามที่เบญจมาศร้องขอ เพราะคิดว่าถ้าได้ให้ในสิ่งที่ลูกสาวพอใจ นั่นคือความรัก ซึ่งเธอนั้นคิดผิดอย่างมหันต์ แม่ ดูอีนางคนใช้สิ มันทำเสื้อลูกยับ ไปให้พ้นหน้าข้าเลยไป นางพวกนี้ ทำไมทำงานไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะ ไป บ่าวรับใช้หลายคนต่างลุกเดินออกไปอย่างรวดเร็ว พอเดินพ้นประตูออกมา พวกเขาก็ด่าทอสองแม่ลูกและนินทากันอย่างสนุกปาก ข้าแสนจะชิงชังแม่ลูกคู่นี้เสียจริง ใช่ ข้าก็เช่นกัน เมื่อถึงวันเกิดของเบญจลักษณ์ เศรษฐีวากะก็ได้ซื้อของขวัญให้ และข่าวการได้รับของขวัญจากพ่อ ทำให้เบญจมาศและแม่ไม่พอใจ วยาเลยเรียกสัมพีกับเบญจลักษณ์ให้ไปหา โดยได้สั่งให้นำของขวัญที่เศรษฐีวากะให้มาด้วย เมื่อทั้งสองแม่ลูกไปถึง เบญจมาศก็ดึงของขวัญไปจากมือของเบญจลักษณ์ และเมื่อเห็นว่าเป็นรองเท้า เธอก็เก็บไว้เอง และหยิบรองเท้าคู่เก่าของเธอโยนให้เบญจลักษณ์ ซึ่งเศรษฐีวากะที่เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ก็ทันได้เห็นเหตุการณ์เข้าพอดี รองเท้าคู่ใหม่นี้เป็นของข้า ส่วนของเจ้า เอานี่ไป เบญจมาศ อย่าทำแบบนี้กับน้องสิ ของขวัญนั้นเป็นของน้องนะ ลูกไม่มีน้อง นางนี่ไม่ใช่น้องของลูก ไปให้พ้น สัมพีที่ยืนก้มหน้านิ่งอยู่ข้างๆลูกสาว ได้ก้มลงหยิบรองเท้าคู่เก่าที่เบญจมาศโยนมาให้ และจูงมือลูกสาวเดินออกไป เศรษฐีวากะมองตามด้วยความไม่สบายใจนัก แต่สองแม่ลูกที่ยืนอยู่ข้างๆนั้น กลับมองด้วยความสะใจ และยิ้มกริ่มในชัยชนะที่ตนคิดไปเอง ว่ายาจูงมือลูกสาวเดินเข้าไปในห้องพัก ฝ่ายเศรษฐีวากะก็รู้สึกเบื่อหน่ายสองแม่ลูก เขาเลยเดินเข้าห้องทำงานและเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในนั้น วันเวลาผ่านไป จนเบญจมาศและเบญจลักษณ์ อายุถึงวัยที่จะแต่งงานได้แล้ว และตามธรรมเนียมนั้น ท่านเศรษฐีวากะ ก็จะต้องเชิญบรรดาลูกของเศรษฐีน้อยใหญ่ ให้มาดูตัวลูกสาวทั้งสองคน และเมื่อถึงวันดูตัว เบญจมาศก็แต่งตัวสวยพริ้ง เธอประโคมใส่เครื่องประดับราคาแพงจนเต็มตัว และแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่สวยงาม ส่วนเบญจลักษณ์นั้น เธอแต่งตัวตามสมควร และดูสง่างามตามแบบของเธอ เมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพแล้ว และฝ่ายชายได้เข้ามานั่งพร้อมหน้ากัน ท่านเศรษฐีก็เดินนำวยาและเบญจมาศ กับสัมพีและเบญจลักษณ์เข้ามาในห้องโถงใหญ่ ที่รายล้อมไปด้วยหนุ่มๆลูกของเศรษฐี และธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมา แม้ว่าฝ่ายชายจะเป็นฝ่ายเลือกหญิงสาว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ก็ต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายหญิงด้วย คือถ้าฝ่ายหญิงไม่ถูกใจ ฝ่ายชายก็หมดสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานกับเธอ เบญจมาศกับแม่ของเธอนั้น ได้เล็งชายหนุ่มลูกของเศรษฐีใหญ่ที่ชื่อสุกรีไว้แล้ว เพราะสุกรีนั้นเป็นลูกชายของเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเวลานี้ เบญจมาศจึงหมายมั่นปั้นมือว่าเธอจะต้องแต่งงานกับเขาให้ได้ เพราะเธอเห็นว่าเท่าเทียมกันทุกประการ ส่วนเบญจลักษณ์นั้น เธอไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ ว่าจะเลือกใครมาเป็นคู่ครอง เธอเลยนั่งสังเกตชายหนุ่มแต่ละคน และเธอก็มองผ่านชายหนุ่มที่นั่งอยู่แถวหน้าไป เพราะชายหนุ่มเหล่านั้น คือลูกของเศรษฐีใหญ่ ที่เบญจลักษณ์ไม่ต้องการแต่งงานกับชายหนุ่มที่ร่ำรวยมาก แต่เธอต้องการคู่ครองที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเธอ และไม่จำเป็นต้องร่ำรวย เบญจลักษณ์แอบมองหนุ่มๆจนไปสะดุดเข้ากับระพิน ชายหนุ่มลูกของพ่อค้าที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย และเขาเองก็ไม่ได้อยากมาดูตัวทั้งสองสาวในวันนี้ด้วย แต่ขัดคำสั่งของพ่อและแม่ไม่ได้ แต่เมื่อได้เห็นเบญจลักษณ์ รพินก็ชอบใจในทันที และนั่งจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ในตอนแรกนั้น รพินไม่คิดว่าเบญจลักษณ์จะสนใจเขา เพราะเขานั้นไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีใหญ่ และคิดว่าลูกสาวของเศรษฐีวากะ คงจะเลือกชายหนุ่มที่ร่ำรวยมากๆอย่างแน่นอน แต่กลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิด เพราะเบญจลักษณ์ได้ส่งยิ้มให้เขา เมื่อเขายิ้มตอบ หญิงสาวก็ยิ้มอายๆและก้มหน้านั่งนิ่งๆอย่างสงบเสงี่ยม ซึ่งแตกต่างจากเบญจมาศ ที่ทำตัวเฉิดฉาย และเชิดคอชูหน้าอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังโปรยยิ้มให้กับหนุ่มๆไปทั่ว เมื่อการเลือกคู่จบสิ้น โดยเบญจมาศนั้นได้เลือกแต่งงานกับสุกรี และเบญจลักษณ์ก็ตกลงแต่งงานกับรพิน ไม่นานนัก งานแต่งงานของทั้งสองคู่ก็ถูกจัดขึ้น โดยงานแต่งงานของเบญจมาศ ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สมฐานะของเศรษฐีทั้งสองคนที่ได้เกี่ยวดองกัน แต่งานแต่งงานของเบญจลักษณ์กับรพินนั้น ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย และเบญจลักษณ์เองก็ถูกใจและชอบใจมาก เมื่อแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว คู่ของเบญจมาศกับสุกรี ก็ใช้ชีวิตเยี่ยงเศรษฐี โดยที่เบญจมาศนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย แม้แต่งานบ้านงานเรือนเธอก็ไม่ทำ แต่เบญจลักษณ์นั้น เธอได้ขอเศรษฐีวากะ ไปช่วยรพินค้าขาย ซึ่งเศรษฐีวากะก็อนุญาตด้วยความยินดี บ่อยครั้งที่คู่ของเบญจลักษณ์และรพิน ถูกเบญจมาศและแม่ของเธอเหยียดหยามดูถูก แต่หนุ่มสาวทั้งคู่ก็ไม่ถือสา และใช้ชีวิตตามแบบของตัวเองอย่างมีความสุข ไม่นานหลังจากนั้นรพินก็คิดปลูกบ้านใหม่ โดยเขาได้ขออนุญาตท่านเศรษฐีวากะ รื้อบ้านหลังเล็กที่ท้ายสวนออก และปลูกบ้านหลังใหญ่ให้เบญจลักษ์กับสัมพีได้อยู่อาศัย เพราะทั้งคู่ได้ช่วยกันทำมาค้าขาย จนเริ่มมีเงินทองมากขึ้น เมื่อเศรษฐีวากะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนั้น เขาก็ยินดีด้วย และอวยพรให้เบญจลักษ์กับรพินประสบความสำเร็จและร่ำรวยมากขึ้น แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสุกรีได้แอบมีเมียอีกหลายคน จนมีเรื่องทะเลาะกับเบญจมาศอยู่เสมอ ชีวิตคู่ของทั้งสองคนเริ่มระหองระแหง และธุรกิจของเศรษฐีวากะก็มาย่ำแย่ซ้ำอีก รวมทั้งธุรกิจครอบครัวของสุกรีด้วย ไม่นานนัก ชีวิตเศรษฐีของทั้งสองครอบครัวก็พังครืน เบญจมาศนั้นรับไม่ได้ เธอร้องไห้ฟูมฟาย และเอาแต่โทษผู้เป็นพ่อกับสามี ยิ่งเธอเห็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเบญจลักษณ์ เธอก็ยิ่งช้ำใจ จนสุดท้ายเบญจมาศก็ทนไม่ได้ เธอเลยผูกคอตาย และว่ายาผู้เป็นแม่ก็ตรอมใจตายตามไปอีก เศรษฐีวากะเสียใจมาก ที่ชะตาชีวิตพลิกผันเป็นแบบนี้ เขาได้แต่เศร้าซึมเพราะหมดสิ้นลูกเมียที่เคยอยู่ด้วยกันมา อีกทั้งบ้านช่องก็กลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว และตอนนี้ เขาก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีเหมือนเช่นที่ผ่านมาแล้วด้วย แต่เศรษฐีวากะนั้นยังโชคดี ที่มีเบญจลักษ์และสัมพีอยู่ เพราะเบญจลักษ์ได้บอกให้เขาไปอยู่ด้วยกันที่บ้าน ซึ่งที่ดินและบ้านที่สร้างขึ้นใหม่ตรงท้ายสวนนั้น ยังคงเป็นของเธออยู่ พ่อขอบใจลูกมากนะ เบญจลักษณ์ พ่อเลี้ยงดูและดูแลลูกไม่เต็มที่เลย แต่ลูกก็เต็มใจให้พ่อมาอยู่ด้วย ลูกยินดี และไม่เคยคิดมากในเรื่องที่ผ่านมา ขอให้พ่ออยู่อย่างสุขสบายเถิดนะ เศรษฐีวากะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ โดยการเป็นสามีที่ดีของสัมพี และเป็นพ่อที่ดีของเบญจลักษณ์ด้วย และเขาก็ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับรพินในการทำมาค้าขาย ส่วนรพินกับเบญจลักษณ์นั้น ก็ขยันขันแข็งและช่วยกันทำมาหากิน ทุกคนต่างก็ใส่ใจดูแลกันและกัน อยู่ด้วยกันด้วยความรัก และหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่ปีรพินกับเบญจลักษณ์ก็กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองนั้น และมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขอย่างที่สุด